สวัสดีนะครับผมพบกับผมนะครับ บี ที Big Tiger นะครับ วันนี้เรามาอัปเดตน้อง Newton กันเดี๋ยวจ้ะ นี่น้อง Newton กับคุณแม่นะครับ Newton หนึ่งเดือนแล้วนะครับ กินนมเพิ่งเสร็จนะครับ
ใส่ถุงมือข้างเดียว
ถุงมือไม่ได้ใส่ <laughs> ถุงมือไม่ได้ใส่ให้คือเปียกนะ เปียกข้างหนึ่งนะครับอ่ะน้อง Newton ดูหน่อยลูกดูกล้องหน่อย Newton กับคุณแม่นะครับผม
เนาะ
อ่ะหนูดูหน่อยลูก ก็ พัฒนาการเริ่มคอก็เริ่มแข็งนะฮะเริ่มผงกหัวได้แล้วเนาะ อ่า จะมีร้องบ่อยนะตื่นบ่อยนะครับกลางคืนนะครับ ก็ตามนะฮะ <laughs> รับสภาพกันไป <laughs> เนาะ ตื่นบ่อยกลางคืนนะครับเนาะ ให้กินนมทุกๆสองชั่วโมงน้องจะตื่นมากินนมทุกสองชั่วโมงนะครับ อ่ะอันนี้อ่าหาวแล้วนี่ อืมนู่น หาวแล้ว อืมแก้มเริ่มมาแล้วนะจ๊ะนี่ กันดูหน่อยลูก ยิ้มมากันดูหน่อยอ่ะแก้มเริ่มมาแล้วมืดนิดนึงนะครับเพราะเป็นกล้องโทรศัพท์ถ่ายเนาะ เป็นกล้องหน้าด้วยถ่ายอะ เออ อ่า Newton ครับผม โอ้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 คอ เริ่มบิดอืมอืมอืม
อ่า
อ่า น้องก็ชอบแลบลิ้นเนาะ เหมือนดูหิวตลอดเวลา
อ่าเลย
นะครับทม กินนมแล้วก็ต้องเดินนะลูก อ่ะ
อ่า
เอ๊บ อ่ะโอเค กินนมแล้วสบายใจ นะครับผมอ่ะโอเคนะครับก็ อีกหนึ่งเดือนข้างหน้านะฮะจะมาอัปเดตให้ดูใหม่นะจ๊ะ วันนี้ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย ไปเดี๋ยวตัดลาคนดูหน่อยลูกลาหน่อยบ๊ายบายคร
บ๊ายบายครั
บบ๊ายับายครับ
บ บ๊ายบายครับ
ไปให้น้องนอนดีกว่านะไป ไปกันครับผม